สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอส่งความปรารถนาดีให้กับทุกๆท่าน และพี่อ้อยขอส่งความปรารถนาดีให้กับน้องๆที่เข้าประกวด Miss Country Thailand ขอให้ทุกท่านและน้องๆมีความสุข สมความปรารถนาไม่ว่าจะด้านความรัก การงานสุขภาพ ขอให้สมหวังในทุกๆด้านนะคะ และขอให้มีพลัง มีกำลังใจ มีสติ ในการใช้ชีวิตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอฝากเพจ Miss Country Thailand ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆ ผู้เข้าประกวด ซึ่งจะมีการแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ ถ้าพอมีเวลาฝากติดตามและก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ